สุกเราได้ไปรุ่นบัดนี้
แม่นบ่
แม่น
ผมบกน้ำจักหน่อยก่อนมีตัว
แมงดาเมตู้กับขัวเอาเด้อบ่ได้ปิ้งเอาขัวเอาเลย โอ้น้ำข้นเราได้หลายเติบตัวพญรุ่น
หลายเติบอยู่ตรงนี้แหละ
เจ้าใส่นั่นบ่เฒ่าเจ้าใส่บักขามสุกแหน่จักหน่อยบ่
บ่ของสี่ละ
เตี้ยเอารสชาติแบบนี้แม่นบ่
มาพี่น้องมาบัดนี้ได้เวลาเด้อครับ นี่แก้วแมงดาของพ่อน้อยซอยเดิมครับนี่
อันนี้ก็แมงดาไต้ได้
อันนี้ป่นแมงกิเตา
<laughs> อันนี้ไต้ได้อันนั้นน้องพ่อน้อย
แมน อันนี้ขัวแมงกิเตา ว่าสิเป็นแมงกิเตาแมงนั่นแมงนี่ครับ
หวัดดีจ้าปะเนียน
ทีหนึ่งเขา
แม่นเจ็บแมงดาแล้วก็สินึ่งข้าวแล้วก็ว่าสิ ป่นแมงดาป่นแมงจิเต่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องตอนนี้มื้อนี้อยู่กับสองตายายครับ มันก็ดีทีหนึ่งเขาหนึ่งปลาหน้าน้ำกลัวงูกล้วยออกคอก
เสร็จแล้วหวดพ่อน้อยซื้อมาฝาก
ออกรักแล้วไป <laughs>
แม่ตู้เลี้ยงไฟเลยก็ขาไล่คางกันสิว่ายังแล้ว
มุนเหมือนเลยเตี้ย
นี่ล่ะพ่อรุ่น
คนลงนี่ตัว
โอ้ยหนึ่งอัน ฟืน ผู้ลางคนเพิ่นก็สิว่าเอาใส่ฟืนนั่น ถ้าใส่ฟืนมันหม้อดำแหมเพิ่นรุ่นก็คือนั่น
โอ้ยมันก็ธรรมดาละหมอว่าดำมาตั้งไฟก็บ่แม่นละแม่ตัวเอ้ยก็ดำเนี่ยธรรมดาล่ะ
มันก็บ่เป็นหยัง ค่ะ บ่แม่นบ่ข้างในมันก็ขาวเราก็ผัดออกอยู่ข้างนอกมันดำ
ฝนตกฝนลงพี่น้องเอ้ยก็ว่าใครอยู่ดอกอันนี้อยู่ในกินกับมาน้ำ แม่มีตู้เดี๋ยวหาซองมือนกอีกที
มันยังบ่
โอ้ยพาพี่จะพาพี่พาน้องเบิ่งกันทางนก
มันกันน่ะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เจ้มันแข็งแล้วเจ้
ฝนตกฝนลงแต่ว่าใบไม้ใบไหลพี่น้องเอ้ยเหี่ยลงกระจายกระจาย
มันแข็ง ต้นนี่ล่ะต้นใบตะกบนี่ล่ะ
ผมตะกบ ไปเรื่องกวดไว้เป็นกองเป็นกองนี่พ่อสิเดี๋ยวเอาไปทิ่ม
เอาไปใส่อันงอนไม้เด้อเถอะ เอาให้มันเป็นฝุ่นแหมเอาไปใส่เงาไม้
โอ้ย แม่นบ่ล่ะ
แม่นฝุ่นเอาไปใส่
เดี๋ยว
เอาผักกินกับป่น พี่น้อง
ป้าดอกแค่ลายแต่ไม่ตัว
ดอกแค่หลายต้นเดียวสองต้นนี่กินบ่หมดเด้เนาะพี่รุ่น
ดอกคักดอกคัก
ด
อัน นี้ก่อน
อก
ดอก ต้นแค่พันเตี้ย
แม่นพันเตี้ยบ่ล่ะเฒ่าเบิ่งดีๆเด้อ
เรียกแล้วล่ะ
<laughs> บ่แม่นพันเตี้ย
มันเป็นดอกต้นโดนๆหรอแม่
บ่พี่รุ่นแม่นอยู่คันพันเตี้ยมันสิบ่ขึ้นสูงมันสิเพียงแอวนี่
ฮะ เตี้ย
โอ้ยก็เบิ่งแหน่ก็เฒ่า นี่บ่แม่นพันเตี้ยพันบ้านเฮาเด้นี่
แม่นบ่ เตี้ย
แม่น
เรียกแล้วเพราะว่าแม่นพันเตี้ยบ่มันคือ
เห็นมันเป็นดอกอย่างต้นน้อยคือต้นนั่นเตี้ย
แต่นิดหน่อยแต่เพียงเดียวหุ่นแม่เป็นดอกไหม
อันเป็นดอกแต่เพียงแอวอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นพันเตี้ยดอก
ที่ไหม ไอ้ต้นนี้ก็เป็นดอกไหมนี่แม่นี่น้อยนี่ไหม
เอาไปต้นใดแต่เดี๋ยวไปเก็บเอา
ต้นนี้ก็หลายอยู่นี่ไหมตัว
บอกเด้อว่าบ่แม่นพันเตี้ยแม่นพันต้น
เตี้ย
แท้ธรรมดาเฮานี่ล่ะ แต่ว่ามันนั่นอยากเป็นดอกเร็ว
เกี่ยวกับศิลาลายเติบหรอกคนก็
มันดอก
อันแม่งจะเตากับอันใส่แม่งดากว่ามันสิคักก็เด้
เดี๋ยวเอาเต็มตาหน่อยนี่ดอก
อ๋อ ว่าหลายเลยแม่ล่ะ
กินบ่หมดละเต้
มันสิกินบ่หมดสองคนหนึ่งเนาะสองตายายทีมงานก็ว่า พร้อมกันมาเด้อพี่น้องเพราะว่าต่างคนต่างมีภารกิจไปรุ่นกับเมตู่ก็เลยสิป่นแมงจิเต่า สู่พี่สู่น้องให้กินครับ
ซ้ำนี่ก็พอละเนาะไปรุ่น
พ่อไป
กินบ่หมดดอกสองคน
บักม่วงตัวนี้หน่อยก็เป็นหน่วยพี่น้อง
อันบักม่วงอีหยังก่อนย่างเป็นน้องมันเบิ่ง
ของกระถินหน่อยต้นซื้อไม้พอปลูก
แม่น
นี่
ม่วง มีหน่วยเดียวทนๆ
เตี้ยว่าม่วงท่วนต้นนี้ว่าไปจะกินได้ไหมยิ่งไม่ยาเฮ้อ
บักม่วงมันมีหน่วยเดียว
มันที่เป็นคือหมอลำ บักหูซ้ำเป่าสนุก
บ่เป็นหยัง
เอาละท้อละไป
ไป ว่าสิพ่อเรามาเห็นงามอีกก็ดึกอีก
ว่ามันจะกินบ่เบิดเด้ไหม
ไปกัน ข้างหมอก่อนพี่น้อง
ข้างอันหมอไปเย็นว่าไฟหมด
ไปฆ่าจิบผักอยู่ไฟหมดเดี๋ยว
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่คือว่าไม่ตู้เอ้ย
เด้อพี่น้อง
เอาใส่รถเพิ่งละเถา
เดี๋ยว
ใส่ดอกแค่เจ้าโอ้แม่งจะเตา
มันติดต่อ
แม่งจะเตาแม่งดาบเนาะ
นี่หาข่อยเอามา3 ตัว
หือ เอาตัวถึงน้ำบ่ล่ะ
3 ตัว เอาแต่ถึงแม่แล้ว ข้ามเบิ่งตัวทองไปแปรเอาเลยเด้อข่อย
โอ้ โอ้ยต้องไปแปลงในวังซั่น
ขัวไว้หมดแต่ว่าสิบ่ป่นหมดเด้อพี่น้อง
โอ้ปุ่นหมดได้กินซ้ำบานแล้วไม่ตัวเอ้ย
<laughs> ขัวไว้หมดเดี๋ยวมีตู้ขัวกันเด้อพี่น้อง สุกเราได้ไปรุ่นบัดนี้
แม่นบ่
แม่น
มันบกน้ำจักหน่อยก่อนมีตัว
แมงดาเมตู้กับขัวเอาเด้อบ่ได้ปิ้งเอาขัวเอาเลย
นี่ล่ะมันยังบ่ใหม่ มันยังบ่
บัดนี้อันขัวแล้วก็สิเอาไปอัน
ขมมัน
ปิดปีกปิดปีก
ปอกปีก ปิดปีก
อันดึงข้อมันออกเด้มันจังบ่
นี่
เหม็น เดี๋ยวนะ เอาเป็นเอาพ่อเอาดอกบัดนี้พี่รุ่น
คนหมอเหลืองละมีตู้
แม่นบ่สิไหมเอา นี่ละผลงานเมื่อคืนนี่พี่น้อง
มันกินเตาทั่วได้หลาย
ก็แบ่งเข้าไปให้พ่อใหญ่ก็แม่ใหญ่ปุ่นน้ำอยู่
เอาแม่งกินดาก็แม่งกินเตาไปปอกปีกมีตู้
เก็บไปเก็บมามันได้หลายไปนู่น อันบ่
บ่พักกาดขาวอีแต่กินสดน้ำในมีตู้
เต้บ่ลอกเด้ข่อยลวกเลย
เอาโลด
เพราะว่าคันสิลอกอยู่มันสิ
ผักกาดขาวลวกจังหน่อย
บ่แม่เมีย
เนี่ยซ้ำ
มันหลายเลยเอาพี่น้อง เดี๋ยวมันหยอบลงกันเด้อพี่น้องมันสุกกันเอา ลวกผักแค่เพิ่นบ่ลวกโดนปานใดดอกไปรุ่นพ่อ
เป็นหนึ่งพ่อแล้วว่าติ
แม่นสุกแล้ว ลวกแล้วก็บ่ได้หลายปานใดเลย
โอ้ยสวัสดีเมตุ
กินบ่หมดหรอกวะ
บางคนก็ว่าสูบอยู่เด้เมตุ
ฮะ
สูบดอกแค่นี่ก็ได้คือกันเด้
เต้ ห่วย
บ่แม่นว่าแต่ดอกแค่เอาเด้
เอา
แซ่บคือกันมันนะโอ
พี่น้อง้
ผักพี่น้องเลย
บ้านไหนป้าเคยสูบดอกแค่ดอกวัยรุ่นข่อยคือบ่เคย
<laughs> เอา
ไปกินนำกันเด้อพี่น้อง
สลิว
แกะก่อนไปรุ่นบ่ได้กินง่ายปานใดเด้
สิได้กินง่ายบ่ล่ะเฮา
นี่แกะเอาหัวเอาขาเอาปีกออกหมดพุ่นเด้ ง่ายบ่ง่ายก็รอก่อนเฒ่าก็แกะก่อนใจเย็นๆแม่นคันมันใจร้อนบ่ได้เด้
เจียมเงิน เริ่มหิวข้าวเด้ แนวมื้อนี้ว่าติ
แม่นนี่ต้องเอา
ของแซ่บต้องใจเย็นๆข้อทั้งขา
แม่นต้องเอาออกหมดเทิงขาสิไปป่นเทิงขาจ้ำบ่ได้เด้พ่อรุ่น
แม่นบ่
พ่อใหญ่รุ่นมันหยากลางสร้างเลยเด้นี่ เพิ่นต้องแกะออก
เอาให้มีตู้แกะกันเด้อพี่น้อง
แกะก่อนใจเย็นๆแกะซอยกันก่อนเฒ่า
สิได้แกะซอยจะข้าวอยู่
แกะแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้โอ้ยสิว่าสิแกะได้กับพ่อใหญ่รุ่น
พี่โดนหิวข้าวข้าวหมองพี่น้องเอ้ย
เอาลงตำแล้วเด้อบัดนี้
เอาลง มันแม่งดาข่อยฟักใส่
นี่แหละอยู่ในนี่ทางใต้ตำแล้ว
เอา สามตัวพี่น้องเอ้ยหอมหุยหวยแล้ว
เอาพ่อใหญ่รุ่นเดี๋ยวก็สิเร่งมือกันตำ ให้ บ่โดนดอก
ตำลงกลางๆเด้อเยอะตำแล้วออกไล่ขอบเด้อฟงออกเบิดเด้อ
บ่ฟงคกไงปานนี้ เอาแหลกแล้วพ่อใหญ่รุ่นบัดนี้
หาซั่นมีครับ
แหลกแล้วเด้ เอาสิปรุงให้พี่น้องเฮา
ของแท้
ของแท้ใส่ก้อนหมูเถาะ
มันสิลืม
งานใส่ประมาณส่ำนี้ล่ะจะใส่หลายเด้อเถาะเฒ่าแล้ว
ผงแซ่บผงนัว มันสิเปลี่ยน
กินส่ำนี้ก็นัวแล้ว ต้องระมัดระวังกินอาหารการกินนี่ น้ำปลาเด้อพ่อใหญ่รุ่น
ใส่ไป
ใส่จักหน่อย
เจ็ดไป
ใส่ไป สุดท้าย
เขย่า
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวพอดาวบันดอนจ้ะ คั่วคู่คน
ขาดปลาแดกบ่ได้ดอก
แม่นบ่ได้ต้มใส่น้ำมัน บ่ได้ต้มใส่อันน้ำสุกแหมเฮาเอาปรุงในนี่เลยเด้พ่อใหญ่รุ่น
นี่ละ
มันสินัวคือกัน
เอาน้ำอุ่นน้ำร้อนเฮา ร้อนอยู่แล้วล่ะ
แม่นก็นัว ได้น้ำร้อนเด้
ใส่โหลดมีตู้
เดี๋ยว นัวใส่กันจักหน่อยก่อนเถาะเครื่องปรุงเครื่องแต่ง น้ำ
เทใส่หมดเลยมึงเถอะ
เดี๋ยวก่อนพ่อใหญ่รุ่น เราต้องปรุง
อย่าเกลือไปเฮ็ดตู้มันนึงปนโอ้ยว่าเป็นแกงได้สดเอาโพดโพโล
ปริมาณมันเทลงเทียเดียว แม่น แม่นเทลงเทียเดียวบ่ได้เราต้องกะแม่นมันสิพลาด
พลาด มันสิพลาดว่าติ
แม่นแม่น โอ้น้ำข้นเราได้หลายเติบตัวพ่อใหญ่รุ่น
หลายแต่พี่เรานี่ละ
เจ้าใส่นั่นบ่เฒ่าเจ้าใส่บักขามสุกแหน่จักหน่อยบ่
บ่จังซี่ละ
เตเอารสชาติแบบนี้แม่นบ่ โอ้ย
มันหอมๆนี่แก้วแมงดานี่
บัดอันปอกก็ปอกยากๆแต่ว่าบัดตำแล้วก็คือสิแซ่บอยู่ดอกพี่น้องสีสัน
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
ป่น
บ่เด้อพี่น้องกินป่นแมงจิเต่านำวัยรุ่น
แมงจิเต่าใส่แมงดา
กับ เมตุ
แมงดา 3ตัว
เช้านี้มื้อนี้ มาพี่น้องมาบัดนี้ได้เวลาเด้อครับ นี่แก้วแมงดาของพ่อน้อยซอยเดิมครับนี่ อันนี้ป่นแมงจิเต่า
อันนี้ก็แมงดาไต่ได้ <laughs> อันนี้ไต่ได้อันนั้นน้องพ่อน้อย
แม่น อันนี้ขัวแมงจิเต่า ว่าสิเป็นแมงจิเต่าแมงนั่นแมงนี่ครับ ผมลวกผักมาเด้อแฟนครับสมองสุบ้านนะครับกินของง่ายกันแซ่บๆกันมื้อนี้
ลวกผัก มาเด้อจ้ะมีอัน
หลายแนว
2 เมนู3เมนูกับแจ่วพ่อน้อย <laughs> มาเด้อพี่น้องมาเนี่ย แจ่วแมงดาแซ่บๆ
มาพี่น้องกินของกัน
อันนี้แจ่วแมงดาพ่อน้อยอันนี้ป่นแมงดาไตเอา
แซ่บๆกัน
จับมือน้ำเพ็งนุ่น
นี่แซ่บเหมือนกัน
หอมหอม เดี๋ยวให้บ่าวปุ๋ยมาคุยมึงเลยเนาะ
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
เอาปุ๋ยไป
ต่างคนต่างมีภารกิจ
ธุระ ปุ๋ยไป ทำภารกิจอยู่พี่น้อง
บ่หอมมันนั่นตื้ม เพราะว่าสิชวน
แต่มันขึ้นวันสิบ่หมันเนาะพอยังดุนเนาะ
แม่นอยู่ ธรรมดาทีแรกมันบ่ใครมาเด้อ
คือว่ามันหลายเนาะจะว่าบ่ มันมากแม่
ถือว่าโชค
มันว่าโชค หมันอยู่ โอ้ ผักที่แรกย่านแต่บ่อิ่มก็เจ็บเอาเจ็บเอา มาลวกก็ได้หลาย
ตุ่มเบิ่ง
มาเด้อมาเด้อ
มามามากินข้าว บ่นี่สอนมันหรอกมาแม่นอะไรกินข้าว
แม่น้องไอ้ได้แตงโมมันนำจน
แตงโมมาฝาก
แตงโมหน่อย แตงโมหน่อย หน่วยบ่ใหญ่ปานใดแม่ไปยังรุ่นปีนี้
หาหน่วย 10มันเก็บ
<laughs> คุยเอาไปยังรุ่นคุยเอา บ่เอานี่ออกกินได้เด้อล่ะ
นี่คือของเหรอ
กินได้
หมู่แม่น้องไอ้แม่น้องไผก็ ติดภารกิจแม่น้องไอ้มาก่อนหมู่ สอนออกจากบ้องมัน นิดหน่อยก็เป็นยาเด้อตัวนี้หอม
นี่แมงกันโซ่เด้อพี่น้อง
แม่นบ่
กันโซ่ แมงสีเสียดเพิ่นก็เอิ้น แมงกันโซ่เพิ่นก็เอิ้น แมงอีหยังอีกเพิ่นก็เอิ้น
ห่วย
ถามคือมัน
มันหลายซื่อแท้
หลายชื่อ
มีซื่อของโรงเรียนมันบ่ล่ะ หลายซื่อแท้
ตั๊กแตนตัวน้อยอยู่เนาะจะว่าบ่
กันได้กินขัวแมงแล้วคือฮอดลูกสาวที่มันคือ
จังคืนฮอดสมัยก่อนแหม ฝนตกดินหาไหลตั๊กแตน คือว่าสิได้พ่อกวนย่างน้ำแท่ดอดอแสไปซั่นน่ะ
มันกินกูแท้ว่าติ ถ้าอยู่บ่ไปเล่นไพ่ ของกันจะเกี่ยว
เล่นโยนหลุมแหม
เดี๋ยว
ก้นหลุมหมุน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 แล้ว
เอาแต่โยน
แม่นเอาอีโปมเอาแต่แตนโยน
กว่าสิได้กินกว่าสิเรียนเศร้าเรียนตะกะแตนแหลกหมดมุนหมด
เป็นเด็กน้อยเนาะ พากันโยนเอาของกัน
เจ้าเนี่ยคือปอดมึงเลยเถอะ
บ่คิดพ้อจั่งใดเคยเฮ็ด มาไปโรงเรียนจั่งซี้ก็ ให้น้ำไปหลายๆจั่งซี้ ดู มากินน้ำเด้อ
ใจดีไปนั่นเตียว
เพิ่นอยากกินน้ำ มากินนำกันสมัยนั้น
ว่าผู้ที่กินน้ำมันได้กำมาแหลก
อันเสียมีแนวอั่นแลกเปลี่ยนกันก็ให้กันจั่งซี้แหม กินนำแหน่ เอ้า บ่มีให้เอาดินสอเหียนให้เด้อ ก็เอาจั่งซั้นล่ะเพิ่นรุ่น
ส้มเราเตียว
แม่นก็มีน้ำใจต่อกัน
บอกว่าคือพ่อว่า
เป็นเด็กน้อย
เจ้านึกคือพ่อเฮ็ดหลุมใหญ่ๆเราตั้งแต่มันย้อนทุกข่อยก็ได้ย้อนคือกัน
ติ
พอสิได้สนะกันนี่โอ้ยตั้งแต่ลังตัวขาดเกิงตั้งแต่นี่เรา
ไปหาเนาะไปหาอะไรเด็กน้อยเนาะสมัยนั้นบ่มีแนวเฮ็ด
แม่น
เอามาเฮาผุนหลุมดีๆเอามาโยนเอากัน มันทันสมัยไปเรื่อยเพิ่นอยู่รุ่น
เอาไม่ต้อง
สมัยก่อนบ่มีแนวเล่น
มันบ่มีเวลามันคือเก่าดอก
แม่น เล่นแม่นอยู่สมัยก่อน
ต่างคน
บ่มีแนวเล่นไปนำทุ่งนำท่าเลี้ยงวัวเลี้ยงหยังไป
ต่างคนต่าง ลุยการลุยงานหรอ
แต่กี้บ่ทันรู้จักอิหยัง เป็นสาวน้อย ไปหาเลี้ยงวัว อาบน้ำแก้ผ้าอาบเฉย <laughs> ห่าลางเที่ยก็นุ่งผ้าแพรโป้แหมพ่อใหญ่รุ่น
สมัยกี้ ผู้หนึ่งหัวกากาด้วยเห็นมาคือข่อยแต่มีตู่ที่ว่าอยู่เด้อ
อาบน้ำสาแหมอาบน้ำน้ำสา มันก็บ่มี
โรงเรียนป.1 ป.2 นี่
แม่น
สมัยกี้บ่ว่าแล้วแก่ผ้าต้นน้ำ
มันก็บ่มีผู้
ทวนๆแล้ว
อ้ายสิมุ้ยพอสิ นั่นปานใดสมัยนั้นเนาะ โอ้สมัยนี้ไปแก้ผ้าอาบน้ำได้ติพ่อใหญ่รุ่น เป็นเด็กน้อย
ยาวเถอะ
แม่นมันสมัยใหม่ไปเรื่อยๆตามยุคตาม
ตามยุค
สมัยนี้บ่ได้เดะ สมัยก่อนจักมีบ่มีมันบ่ค่อยมีหรอกอะ จักหยังแล้ว
ต้มเนื้อผัก
ไปเลี้ยงวัวม่วนก็พากันอาบน้ำ
กว่าสิได้กินพี่น้องเอ้ย ป่นแมงจิเต่านี่ใช้เวลาครับ
กินผักหลายๆไว้สำเฮานี่เพิ่นให้กินผักหลายๆอายุ50ขึ้นแล้ว จะได้บำรุง จำคำใหญ่ๆไป
มือ แรงเขาไต่จะเป็นเว้นอีกลองเบิ่ง มันสิมาบ่ แต่ว่าไต่ ที่ซ่อนเห็นทีมงานพอหน่อยไปได้คักอยู่เด้อ
บ้านป้าหน่อยก็มีที่ซ่อนอยู่นี่เนาะ
มันมีเหมือนแล้วกี่ซ่อน
มีแฟนคลับบอกว่า ให้ไปยำเอา เพราะว่ายำเอาบ่ได้ง่ายๆเนาะไปรุ่นเฮาไปเฮ็ดแล้วเนาะ
โอ้โหเสียง
ปีนั้นไปยำพอฮอดงูกระดิ่งเนาะเจ้าว่าบ่ งูได้
ไปบ้านไกลไกล เป็นหรอกมันเสียงกันเลยหรอ
บ้านเฮาบ่เคยลงเนาะ ผัก
อ๋อเฮีย พระท่านประเทศครับ
แบบผักพี่น้องมาเด้อ แฟนคลับสมองสุบอนน่ะ
คุยนะเขา คำเขาที่ตรงลง
ป่นแมงดาใส่แมงจิเต่า รู้ตอนนั้น ได้ทีมงานบ่ได้มากินน้ำแซวๆเนาะกินข้าวหลายคนผู้นั้นลงผู้นี้ลงหยังก็แซ่บหมดเนาะเนี่ยเพิ่นอยู่รุ่น ตวงก่อน พอดีอั่นทีมงานติดตัวเราแล้วบัดนี้ ไต่ได้พอดีเนาะก็เลยอยากป่น
โอ้ปีละเทียเด้อ กันบ่เต้าไต่ถูกว่า
ฝนบ่ตกมันก็บ่มีเด้
คุยเอาที่จะบอกเต้าข่อยนำเลยที่ข่อย
คันฝนบ่ตกไต่ได้หางเสียมก็บ่มาเนาะ ฝนตกแนวอยู่แนวกินมันก็มานำฝน ปึ้งหนึ่งกับปาฏิหาริย์เนาะจะว่าบ่พ่อใหญ่รุ่น
เรื่องธรรมดาต้องมาหลาย
มันตกมีหอนอึ่งมีหอนแมงกะเต่ามีหอนแมงดา มีหอน
มันมาน้ำฝนน่าอยู่น่ากิน
แม่น มันอุดมสมบูรณ์
ผมบ่หอมมันใส่นี่เจ้าแมงดาบหน่อย ตัวใส่กัน
จำใช้กันเจ้ะ
กันเจ้าบ่หอมวะ
หอม พักตัวเอาเลยไปนี่ด้วย พักตัวเอาเลย
บ่เรื่องข่อยมันบ่ยากทุกข่อย
จำเอามันจังติด
ข่อยบ่จำด้วยข่อยคุยเอา
คุยเอา
เฮ็ดคือส่วนเถาส่วนเราหล่น
ยังเดี๋ยวหลายอยู่พี่น้อง กินสองคนบ่หมดอ่ะ
โอ้ยแต่กินสวยก็ได้เด้
แม่น
หมูซอกก็ไปไม่ไง หลายเติบยกกับแมงดา
โอ้ย มันแม่งยังเนี่ย
ฮะ
กินบ่ได้เด้เนาะทีม
แมงหยัง
คือไข่แมงภูเนี่ย
มันแมงอีติ จักจั่นมา
แม่น
เอาเด้อขอบคุณแฟนคลับสมองสุบัติครับที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไปสำหรับพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
จ้าอยู่ดีมีความสุขเด้อพี่น้องเอ้ย